กลับมาอีกครั้งกับห้องกินเผ็ดเวอร์ชันสองพันยี่สิบห้า ของที่เราจะใช้กินเผ็ดมันเป็นอะไรไปไม่ได้อยู่แล้วที่มันอยู่ในกระแสมากขนาดนี้
มองแม่จูน
ว่าจะใช้มือจับพริกซะ
มันเผ็ดเกิน
โอ้
อยากกินน้ำ
เยอะมากนะบวมแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับพวกเราที่มิตาค่ะ และวันนี้นะคะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับห้องกินเผ็ดเวอร์ชันสองพันยี่สิบห้า วันนี้เราจะมาแข่งกินเผ็ดกันเหมือนเดิมของที่เราจะใช้กินเผ็ดมันเป็นอะไรไปไม่ได้อยู่แล้วที่มันอยู่ในกระแสมากขนาดนี้
เฮ้ย ผู้สา
มองแม่จูน
นี่ วันนี้มีแบบว่าแกงเนื้อออสเตรเลียแล้วก็แกงไก่นะคะที่เป็นขาไก่มาก เป็นแกงที่อร่อยมากแล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องความเผ็ดมากๆเหมือนกันมันก็ยังดีที่เราไม่ทรมานมากเพราะมันอร่อยด้วย นอกจากนี้เรายังได้รับเกียรติจากพ่อครัวชื่อดัง
ไปก่อน
แล้ววันนี้เขาจะมาเป็นกรรมการให้เราด้วยน้องเอกภาณุ
ไม่คุยช้ารอทำทำเพลง กินยังไงก็ได้ห้ามกินน้ำ
กินยังไงก็ได้ห้ามกินน้ำ
และกินให้หมดตอนแรกก็คือของแม่จูนเราจะไม่ใส่พริกใส่อะไรเพิ่ม
ใครเอาเนื้อใครเอาไก่ใครเอาอะไรอันเนื้อก่อนพี่ทับทิมไปคนแรกวิเอ็นเลยล่ะพี่ทิมน่ากินมากเลยล่ะ
เอาไปเลย
อุ้ยหนมกินเยอะอิ่ม
อ้าวของพี่ตองเลยค่ะ
น้ำไม่เยอะพี่ผมกินเผ็ด
โอ้ เยอะไป
จานแรกก็ครึ่งหม้อแล้วนะ
อย่าเรื่องเยอะเอามะเขือไปอย่างเดียวพอผมบอกแล้วว่าให้กินแต่น้ำจิ้ม
ไอ้ของตาลนะคะ
เครื่องน้อยลงเรื่อยๆใส่เนื้อบ้างก็ได้อยากกินพาลูกของเขาเอง
เอาใส่เนื้ออิ่มไม่รู้ด้วยนะเดี๋ยวต้องกินให้หมดนะ
ใหญ่มาก
แต่ผมอยากได้แบบพี่ทิมอ่ะ
คุณหิวแล้ว
โอ้ยพี่ทิมดูดิ
อุ้ยเนื้อ
อันนี้อะไรอะไก่บ้าง
ความเผ็ดเท่ากันจริงเหรอ
แล้วมันจะเหลือพอใส่ไอ้นี่ไหมเนี่ยพริกเพิกอะไรเนี่ย
ต้องเลิกแล้วนะนี่
ไก่
น้ำเนื้อ
อันนี้ไก่
เฮ้ยไก่เผ็ดกว่า
เปลี่ยนกติกานิดหน่อยนะครับกินเส้นให้หมดด้วยนะครับจานแรกโอเคครับพร้อมแล้วกินเลยครับ
ใส่น้ำปลาเพิ่มได้เปล่า
ได้ครับ
อุ้ยโอเคโอเค
มีใครจะแบบแพ้ในจานแรกเลยไหม
ผมว่าผม
ผม
ผมไม่กินเผ็ด
เลย
สามารถยอมแพ้ได้นะครับ
โอเค
ยอมแพ้
นี่คือหม้อแม่ จูนเปล่าๆเลยนะคุณนี่คือความอร่อยที่แบบ original คุณต้องลองก่อน
ใครถือว่ากินหมดแล้วยกมือเดี๋ยวกรรมการไปเช็คว่าถือว่าหมดจริงหรือเปล่าไม่หมดกรรมการให้กินต่อนะครับ
ใครมีมะเขือร้อนนะระวังนะ กูโดนมาแล้ว
อร่อยนะแต่เผ็ด
อร่อยไหมยังไม่กิน
เริ่มเลยอ่ะแต่เริ่มเลย
ไปเริ่มเริ่มเริ่มไปไปไป
อร่อยเนี่ย
เผ็ดจริงนะแกงไก่อ่ะ
บอกเลยว่าเผ็ด
เนื้อก็เผ็ดแล้วไม่กล้ากินเลยกูคำแรกเผ็ดเลย
ผมว่าตอนก็ผิดรายการแล้ว
ใช่เขาไปดึงผมมาอุ้ยคำแรกเผ็ดเลยอ่ะอ่ะลองดู
อร่อย
พี่ตองเอ้ยจ่ายพี่ตอง
เลย
ค่อยๆมา
ของพี่แต่เราพี่ไม่ไม่ค่อยๆว่ะ
ใช่มันมาเลย
มาเลย
ค่อยๆอ่ะ
แกงไก่มาเลยล่ะ
ใจเย็นๆนะคือมันดู light นะแต่มันเผ็ดเวอร์คุณมีตับด้วยอ่ะเออมากเลยอ่ะ
คำเดียวเอง
เหงื่อมาแล้ว
กินเข้าไปได้ไงวะ
อร่อยแบบมันถึงเครื่องเผ็ดมาก
ทำไมหล่นหมดเร็วจัง
ลองกินคำใหญ่ๆ
ใช่แล้วมีคำใหญ่
ใช่
แม่จะหมดแล้ว
มันจะได้เผ็ดทีเดียวพี่
คือจานจะต้องเกือบขาวอ่ะ
ไอ้ตีนไก่มันแทะยากมากเลยผมไม่ถนัดเท่าไหร่
ไม่ได้
ตรงสู้
อันนี้แค่เลเวลแรกนะทุกคนยังไม่เพิ่มพริกอะไรเลยเดี๋ยวไปดูว่ารอบต่อไปนะจะเพิ่มพริกขนาดไหนนะทุกคน
แต่อร่อยนะ
อร่อยนะแต่เผ็ด
อย่าสำลักนะ
มึงสำลักแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยอย่าบอกแบบนั้น
โอ้
สะอาดแล้วของไกด์ก็เกือบสะอาดแล้วนะครับ
จะหยาดได้ไหม ไกด์เก่งว่ะ
อ๋อไม่เข้าตา ไม่เช็ดปากแล้วมาเช็ดตา
แต่งงจริง
ตอนนี้ผมเห็นพี่แววจะเข้ารอบนะทุกคนนะก็จะมีน้องไกด์กับน้องไอนะฮะทับทิมก็ยังเหลือน้ำจิ้มน้ำซอสเยอะอยู่นะฮะต้องกินน้ำซอสให้หมดนะครับจานต้องเกือบขาวนะครับ ทิ้งได้นะทิ้งกระดูกได้เลยครับถ้าดูดดูดดูดเสร็จแล้ว
อันนี้พอได้ไหมครับ
ไหน
อันนี้ได้ไหมครับ
ไก่เข้ารอบ โอเคครับต้องอย่างนี้นะครับน้ำซอสหมดนะฮะอย่างนี้แต่ระหว่างนี้ไก่ห้ามแอบไปกินน้ำนะครับ
จบรอบกินได้ไหม
ไม่ได้ครับจนกว่าจะจบคลิป
โอ้โหแต่กูแพ้ต้องกินน้ำมายั่ว
ไหนขอดูดิ
ครับพี่
ผ่านครับแต่เข้ารอบคนที่สองนะฮะผมแป้งเหลือเยอะมาก
มาครับพี่
พี่ตองเลย อะไรยังไม่ได้กินไก่เลยพี่
เหลือแต่กระดูกไง
เช็คกระดูกอีกนิดนึง
ได้ได้ได้
เหลืออีกช้อนหนึ่งฮะกินหน่อยกินหน่อยอีกช้อนหนึ่งฮะ โอเคครับน้องแบงค์เข้ารอบเข้ารอบเข้ารอบครับผม
น้องไม่เข้ารอบ
มีไหวไหมล่ะสองลุงเลย
เฮ้ย
อะไรนะ
ยอมแพ้
โอเคน้องตองเจ็ดเอา
หนูเหม็น
อยากกินน้ำอ่ะ
เหลือซอสเยอะมากนะยิ่งเพื่อนกินช้าเท่าไหร่คนที่กินหมดก็จะทรมานเท่านั้นนะ เดี๋ยวรอบที่สามเราจะกินผ่านทางจมูกนะฮะ รอเล่นนะรอเล่น
กูยอมเลย จริงละ
โอเคครับไอเขารอบครับผม
ได้ไหม
ยังครับอีกสองช้อนให้หมดนะฮะ
ว้า
ของเขาได้แล้วมั้ง
โอ้พี่ตาลแบบ
ของคุณทับทิมผ่านเขารอบ
เราพี่คนเดียวเหรอกับจานเหรอ
กูเห็นพี่แป้งคุกช้อนเมื่อกี้มาสามรอบ
รวบรวบรวบเออ
เฮ้ยแป้งไหวไหม
ช้อนครับ
จบไหม
แม่ขนมจีนผมเยอะมาก
เอาช่วยให้เผ็ดน้อยลงไง
โอ้สู้สู้พี่ตองมาขาวหน้าแดง
เบาแล้วโอเค ตอนนี้เหลือถุงแป้งคนเดียวนะครับแต่จริงของถุงแป้งนี่ก็เหลือแค่เส้นนะทุกคน
อียอมแพ้ก็ได้นะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเผ็ด
แพ้กระจอกนะ เออ
ยอมค่ะมันเผ็ดเกิน
โอเคถุงแป้งตกรอบ มาครับรอบสอง
คนแรกนี่ไม่ค่อยดี
เพราะว่าตอนสุดท้ายมันชอบเปลี่ยนใจเยอะ
ซูชิบอย
เท่าเท่ากันเท่าไหม
ไม่เท่าเยอะกว่า
เฮ้ยโอ้
โห ไม่ที่ให้น้อยไม่ใช่อะไรขนมจีนจะหมด
โอเค ได้ขนมจีนจะหมดแล้วรอบนี้นะครับจะเพิ่ม
เฮ้ย
นะครับ
เฮ้ย
มีความสุขเป็นกรรมการมีความสุข
พริกสด
ว่าจะใช้มือจับพริกซะ
ผมยอมครับ
อุ้ย
คนละหนึ่งช้อน
อุ้ย
ดูท่าไม่น่าอยู่ท้าย
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ของผมเยอะกว่าเอาไปอีกไหม
ไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยมันเททำไม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้คุณคุณคุณผู้ชมดูสิกา เนี่ยอะไรที่มันเป็นไม่มันไม่ได้เลยเนี่ย
เอาอะไรบ้างต้องกินให้หมดนะเอามะเขือไหมหรือไม่เอาอะไรเลยเอาแต่น้ำ
ผมเอามะเขือสามเดี๋ยวหนึ่งสลาเรื่องเยอะสลา เอาขอน้ำอย่างเดียวเลยครับ
เอาน้ำอย่างเดียว
ไม่อยากกินแล้วครับตอนนี้เห็นเนื้อพริกแล้วไม่เป็นไรเลยอันนี้
นิดนึง
ใจดีซะด้วย
มาครับคุณน้ำทิม
เอาแค่น้ำ
เอาแค่น้ำ
ยอมแพ้ได้นะพี่เอาจริงๆแล้ว
ได้กินนี้ยอมแพ้ได้
เนี่ยนั่งสองตัวป่ะ
น้ำกับไก่ไก่ชิ้นนี้ไปเลย
รักจริง
เอาตีนไก่อันหนึ่งให้แล้วกันน้องพาย
น้ำหมดแล้ว
ไม่เป็นไรฮะ
รอบต่อไปเหลือแต่พริกกับขนมจีนเนี่ยแหละ
ตอนนี้น้ำหมดนะครับทุกคนอาจจะต้องกินอย่างอื่นไปแทน
ไส้แตก
ไม่เอาพี่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เป็นไร
ข้างหลังนี่กินแล้วนู่นน่ะ
เฮ้ยอยู่
เขายังไม่เลิกเลยไปไงไป
พริกแม่งเหนียว
เดี๋ยวเราจะเติมหม้อแม่จูนนะครับผมสั่งมาเยอะเพราะมันอร่อยเดี๋ยวเติมแกงไก่เพิ่มนะเพราะจะเอาน้ำในรอบต่อไปนะครับ
ต้องกินพริกจริงเหรอ
ต้องกินพริกครับเขี่ยออกไม่ได้นะครับ
แม่งใหญ่เกินต้องค่อยๆซอย
ทำเดียวไก่หมดเลยจบ
โอ้โห
ใครไม่ทำพริกวะ
นี่ฮะเราเติมหม้อแม่จูนเพิ่มนะครับ
ขยันสั่งมันซะด้วย
เฮ้ย
พริกฉุนมาก เดี๋ยวก็มีความสุขนะวันนี้
หมดนะฮะ
เฮ้ยใส่หมดยัง
ใกล้หมดแล้วเหรอพริกกรอบมาก
พริกเหรอ
พริกเลยพี่
โอ้ยต้องแบ่งมะเขือกินกับพริกอ่ะไม่งั้นไม่ได้แล้ว
ระหว่างของโมแม่จูนกับของแพมอันไหนอร่อยกว่ากัน
เออของแพมครับ หม้ออะไร
หม้อแม่แพม ไหนกล้องอยู่ไหนอยากดังอยากดัง อยากดังอยากดัง
คุณน้ำจิ้มครับเหลือพริกนะครับ
เฮ้ย งงอยู่ว่าจะกินพริกให้หมดยังไง
พี่ผมไม่ไหวแล้วเฮ้ยใคร
มาแล้วตกรอบครับ
เอ้ยกรอบเว้ย
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ
เราต้องกล่อมประสาทตัวเองทำถูกแล้วไกด์
คนแนะนำจากคนแพ้
ปากของน้องคนนั้นบวมแล้วอ่ะ
ภายภายนอกภายนอกเป็นอย่างนี้แต่ข้างในยังแข็งแกร่ง
เมสหมดยัง
ทุกคนกองพริกไว้ริมๆหมดเลย
ตอนนี้งงมากว่าจะกินพริกกับอะไรอ่ะ
ตายแล้ว
ไม่มีเนื้ออะไรเหลือแล้วไงประเด็น
ก็ไม่มีไงก็คุณไม่เอาเนื้อเองผมถามเอาเนื้อไหมบอกไม่
ต้องขอบคุณเขาจริงๆที่ให้เนื้อมานะอันนี้อันนี้ต้องขอบคุณจริงๆ
ผมว่ารอบนี้จะตกรอบกันหมดก็ได้ยกเว้นน้องคนนั้นนะฮะที่ปากแดงๆนะครับกับไกด์นะฮะจะสู้ชิงกัน
เอ้ยอันนี้ต้องเป็นของฉัน
อนิเมะคุณไง
ครั้งนี้ฉันจะกินพริกให้หมดและฉันก็จะชนะในการแข่งครั้งนี้
ใช่อนิเมะ
เกี๊ยวขนมจีน
ตอนนี้ตาลกับทับทิมเหลือพริกเยอะนะครับอย่างนี้ก็ถือว่าแพ้นะครับถ้ากินไม่หมดแต่ไกด์นะครับเขากินพริกหมดแล้วนะฮะ มีคนไหนไหน
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ขออีกรอบนึงกวาดอีกช้อนหนึ่งยังเหลือเยอะอยู่น้ำน้ำเออเห็นไหมมันยังเหลืออีกหนึ่งตอนนะฮะผมเช็คละเอียดนะครับ
คุณน้องคนนี้ผมด้วยนี่น้องคนนี้ผมต่อนี่
คำสุดท้ายกวาดนะกรรมการเช็ค
ห้องเลย
โอเคน้องไอเข้ารอบ
น้องคนนั้นไปแล้ว
น้องไก่เข้ารอบ
พระเอกไม่มาแล้ว
ทับทิมไม่ผ่านครับยังมีพริกอยู่กินได้หมดอันนี้ก็ไม่ผ่านครับอันนี้ก็ยังไม่ผ่านนะฮะสามคนนี้รอต่อ คุณทับทิมครับตาลตกรอบ ใช่ครับทับทิมครับกินไหมครับ
ไม่กินแล้วอ่ะ
ก็ไม่รู้ครับคุณบอกเอาน้ำอย่างเดียว
ถ้ากินกับเนื้อกินได้
คุณจะเพิ่มเนื้อไหม ตกรอบครับ
ไม่เอา
ตกรอบครับผม เหลือผู้ท้าชิงสองคนขนมจีนเหลือแค่นี้แต่หม้อไม่จุนเลยเยอะเราจะมาดูรอบสุดท้ายนะว่าใครคือผู้ชนะ
ขนมจีนอีกนะพี่
ไม่เอาแค่นี้แหละ ต้องกินไก่ให้หมดกับเนื้อนะครับรอบนี้ ขนมจีนเหลือเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมแบ่งก่อน หักหักแล้ว หักขนมจีน
หักเป็น
โอเค รู้สึกไงครับคุณว่าคุณจะชนะไหมครับกับเงิน ห้าพัน บาทวันนี้
รู้สึกเผ็ดมากครับแต่ผมก็กังวลอยู่เพราะว่าตัวนี้คือค่อนข้างเป็นตัวเต็ง
แต่จะบอกว่ารอบนี้ต้องคนกินเผ็ดของจริงนะถึงทำได้ถ้าคุณเห็นการปรุงผมและทั้งคู่สามารถยกมือยอมแพ้ได้เลยถ้าคุณคิดจะไม่กินเพราะว่ามันอันตรายถึงชีวิตได้นะฮะมันอันตรายนี่ฮะนี่คือพริกที่เราจะเพิ่มเข้าไปนะครับ
เฮ้ย เจ๊ผมว่าคุยแล้วว่าไอ้ซุปเปอร์เทนก็เอาไม่อยู่อ่ะ
เบาได้เบา
มีความสุขนะ อันนี้จริงๆแล้ว King Power สปอนเซอร์ได้นะ บอกตรงๆ
เข้าได้เข้าได้ อันนี้จานของน้องไก่ครับเดี๋ยวขอคุยากคุกก่อนพริกมันขึ้น
ไอ้จานผมจริงเหรอเนี่ย ไม่ใช่จานพี่ไอเหรอ จำไม่ได้จริงๆ จำไม่ได้จริง
ผมพูดแล้วนะว่าสามารถยอมแพ้ได้เลยขณะที่ผมปรุงนะฮะ
ยอมแพ้ได้พี่ไอ
ขอคำแรกก่อนคำแรกไม่เป็นไรเดี๋ยวคำที่สองตามมา
ใครหยุดก่อนคนนั้นก็แพ้แหละครับอันนี้
น้ำอีกไหมไก่เติมหน่อยเดี๋ยวตาย
สลาสู้สู้ สู้เขาปีเตอร์ขอไปแล้ว
ปีเตอร์ไม่ไหวละปีตาปีตาปีตา
เหงื่อมึงแตกแบบแหลกมาก
ไอ้แถวนิวยอร์กมันร้อนนะผมจะ
จะบอกว่าจานเนี้ยคือของไกด์จานเนี้ยคือของไอเพราะอะไรรู้ไหมครับให้สลับกันป้อน คนละคำสู้กันไปเรื่อยนะครับ
แย่งเพื่อนเงี้ยเหรอ
เวทเราเองว่าเฮ้ยมึงให้กูเยอะใช่ไหมตาต่อไปเดี๋ยวกูให้มึงเยอะบ้าง
เอาไอแอบไปฉีดฟิลเลอร์มาเหรอ
เทปไปไกลไปฉุกใครจะได้ป้อนใครก่อนใครแพ้โดนป้อนก่อนเป่ายิงชุบ ป้อนไอก่อนครับอยู่ที่คุณเลยว่าคุณจะแค้นกันแค่ไหน
นึกถึงตอนไอจ่ายแฟดให้อ่ะในเกม
เอางี้ดีลเราคือตอนป้อนเนื้อคนละชิ้น
คนละชิ้นไป
คนละชิ้นเลย
ไม่มึงคุยชัดๆรู้เรื่องไหมนะ
ไม่ป้อนพร้อมกันเลยป้อน
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งชิ้นให้เอามาป้าจะได้กินง่ายๆแบ่งก้อนเป็นก้อนไงแบ่งเป็นก้อน
ตลาดสลวนมาแล้ว หนึ่งสอง
สอง
อุ้ย
อืม
อืมแข็ง
กูแข็ง
เฮ้ย สลัด คนนั้นเป็นไรอ่ะ
ไหวไหมไหวไหมคำแรก
King Power เข้าได้นะครับอันนี้เป็น talent พิเศษแล้วณจุดนี้เด็กไทยวัย ยี่สิบห้า ปีกำลังกินเผ็ดนะครับ อย่าไปทำตามนะครับน้องๆ
อย่างที่ไกด์พูดก็ห้ามทำตามใช้วิจารณญาณแก่การวิจารณญาณแก่การวิจารณญาณแก่การรับชม อันนี้คือพี่ๆเขาคิดว่าเขากินได้เขาเลยกินนะครับห้ามทำตามอันตรายนะทุกคน
ไปพี่เนื้ออีกคนละชิ้นไปคลิปมันจะยาวนะ
เอาความปลอดภัยก่อนเลย
สงสารกูด้วย
ตังก็อยากได้ ไป
ไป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 เอาหนึ่งสองไปหมวกกินตา เออ
ไก่ดูไม่เผ็ดเลย
กรรมการคิดว่าเขาสามัคคีกันเกินไปผมจะให้เขาผัดกันป้อนเลยนะฮะใครอยากส่งใครลงนรกก่อนก็เลยนะฮะ เออใช่ครับป้อนมันก่อนเลยครับคุณอยากให้มันจบเกมเร็วคุณก็คำนี้เลยครับคำใหญ่ครับซ้ำเลยซ้ำเลย ไก่ฮุกขวาหนักมาก โอเคปากเขาจะฟิลเลอร์หลุดหรือเปล่ามาดูกันนะครับ
all in หรือหมดตัว
เอ้ย
รอดคูณสอง
หนึ่งสองสาม
น้องคนนั้นเอาหน้าครับ
ยอมไหม
ถ้าเขาไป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  เอาเอา
รอดคูณสองคูณสอง
ต้องขอบคุณกรรมการที่ให้เป่ายิงฉุบก่อนนะครับ
จะปล่อยชุบก่อนนะทำไมคุณถึงโดนหมัดเดียวแล้วยอมแพ้เลยครับมันเกิดอะไรขึ้น
มันไม่มีความเป็นความเป็นจูแล้วอะ ผมแม่ผมผมอะคูณสองเลยผมอะ
โอเคครับถ้าคุณชนะน้องไก่ห้าพันบาท
ของรางวัลอ่ะกางเกงในสไปเดอร์แมน โอเคค่ะเราได้ผู้ชนะของเราในวันนี้นะคะเดี๋ยวซีซั่นใหม่มาอีก กินเปรี้ยวบ้างไหม
รายการคุณมีสนับสนุนจากทางรัฐบาลหรือเปล่า
มีแค่ประกันสังคม
ถือว่าทางตรงอยู่เหมือนกันตรงจากเงินเดือนคุณนี่แหละ
โอเคทุกคนก็ไว้ครั้งหน้านะคะจะมีห้องอะไรมาอีกทุกคนก็รอติดตามอยากให้เราทำห้องอะไรก็คอมเมนต์บอกนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทิมมี่ทามด้วยนะคะเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย